在打骂。 สบายดีทางผู้ชมที่เคารพทุกทานยินดีต้อนรับทานเข้าสู่การทายทอดสดผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำวท152ของวันุนที่2 9ธันวาคมพศ3ขอ,อกายทาับสมได้รับชมการถูดประจำทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์ผ่านทางทุทัศฑ์แห่งศาสตร์เห่าซองหนึ่งเั้งแต่เวลา12โมงเป็นต้นไปทางผู้สมพ,พวกเราได้ทําการทายทอดสดอยู่ทีสํานักง,งานใหญ่ของราชวิสาหกินหวยพัฒนาตั้งอยู่บ้านทุ่งคำเมืองจะทบ,บุรีนครหลวงจันทร์ซึ่งพวกเราก็จะได้ทำการ ออกเลขรางวัลรางวัลที่1เลขเสียง6โตมีผลทั้งเลข5โต4โต3โต2โตและเลข1ตัวท้าไทยจากนั้นสุดต่อออกเลขตำาราฟันหรือเลขนำซัด4ทับออกซรข้างด้วยกันจากนี้ไปขอเส้นแทบบุสมทับสมภาพบรรยากาศของการทายทอดสดผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจํามงาที่1ห้อยหาสิบสองได้ปี2 0 2 3เขื่อนง่ายอําลายกมือหนีปี2 0 2 4มาแทน ต่อเติมเสริมซ้อนขอเอาพรนใส่แก้วแนวนามเลือดคามอบไดผักนำพาป่วงสนทัวนาจงสุกล้นอยู่กระเสริมทานเอ้ยสบายดีปีใหม่ขอสอสองในขณะนี้อยู่ที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทลพิสา,าก,นก,นก,นออกินหวยพัฒนากำลังจะดำเนินการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำวันที 1, 12, ่หนึ่้อยหาองออ้ววันที่สิเดือนธันวาคมสองพั 2, ในการออกเลขรางวัลในข้างนี้แม่จะได้ทําการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลข6โตและหวยตําราฝัน4ทับสีซึ่งได้หับเกียรติข้าวหวมเพื่อเป็นสักขีพยานและปฏิบัติหนาทีเห็ดกิจกรรมจากบรรณานนารคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลซึ่งเป็นผู้ต่างนี้มีผู้ต่างหนานิดขอเยิอนเซิน